ต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของเรา The Smartphone Secret ที่เราจะมาเปิดเผยความลับของเทคโนโลยีสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆ และในวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับสมาร์ทโฟนที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในปี 2026 นั่นก็คือ Nokia G50 Pro รุ่นใหม่นั่นเองสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ถือเป็นการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของ Nokia ที่ไม่ใช่แค่การหวนคืนสู่วงการเท่านั้น แต่ยังเป็นการประกาศความพร้อมที่จะขึ้นสู่ระดับแนวหน้าอีกครั้ง ตั้งแต่แรกสัมผัส Nokia G50 Pro ก็มอบความรู้สึกหรูหราและแข็งแกร่ง ตัวเครื่องออกแบบด้วยเฟรมอลูมิเนียมขอบโค้งที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม ฝาหลังแบบแมตต์ที่ไม่เป็นรอยนิ้วมือง่าย และดูมีความหรูหราทันสมัยสีที่วางจำหน่ายได้แก่ Midnight Ice Arctic Sky และ Storm Grey ทุกสีล้วนดูโดดเด่นและมีสไตล์ในแบบฉบับของตัวเอง หน้าจอของ G50 Pro มีขนาดใหญ่ถึง 6.78 นิ้วเป็นจอ AMOLED แบบ FHD บวกที่ให้ภาพคมชัดสีสดใส และแสดงผลได้อย่างมีชีวิตชีวาด้วย refresh rate สูงถึง 144 Hz และรองรับ HDR10 บวกทำให้การดูหนังเล่นเกม หรือแม้กระทั่งการใช้งานทั่วไปให้ความลื่นไหลและสมจริงสุดๆ ขอบจอบางเฉียบพร้อมกล้องหน้ารูเล็กตรงกลางด้านบน เพิ่มความรู้สึกแบบไร้ขอบอย่างลงตัว ภายในเครื่องขับเคลื่อนด้วยชิป Snapdragon 8s Gen 3 ซึ่งเป็นชิประดับสูงที่ออกแบบมาสำหรับการใช้งานหนักและฟีเจอร์ AI ล้ำสมัยประกอบด้วยแรมขนาดสูงสุด 12 GB แบบ LPDDR5 และพื้นที่เก็บข้อมูล 256 GB แบบ UFS 4.0 ที่สามารถเพิ่มได้ด้วย microSD การทำงานหลายแอปพร้อมกันการตัดต่อวิดีโอ 4K หรือแม้แต่เล่นเกมกราฟิกสูงก็ทำได้อย่างไม่มีสะดุด และยังรองรับ 5G ครอบคลุมทุกเครือข่ายทั่วโลก ระบบปฏิบัติการที่ใช้คือ Android 15 เวอร์ชันเกือบจะใกล้เคียงกับแบบ Pure Android ไม่มีโฆษณาไม่มีแอปขยะและได้รับการอัปเดตระบบนานถึง 3 ปีรวมถึง patch ความปลอดภัยรายเดือน 4 ปีเต็ม ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการความเรียบง่ายและเสถียร กล้องก็เป็นจุดเด่นที่ห้ามมองข้าม โดย Nokia G50 Pro มาพร้อมกล้องหลัง 4 ตัวที่โดดเด่นด้วยกล้องหลักความละเอียด 108MP พร้อมระบบกันสั่นอัจฉริยะถ่ายภาพได้คมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน นอกจากนี้ยังมีกล้อง Ultra Wide 12MP กล้องแมคโคร 5MP และกล้อง Depth 2MP ครบทุกมุมมองในการถ่ายภาพส่วนกล้องหน้ามีความละเอียด 32MP รองรับการถ่ายวิดีโอ 4K พร้อมฟีเจอร์ AI Beautification เหมาะกับสาย vlog และถ่ายคอนเทนต์สุดๆ แบตเตอรี่ของ G50 Pro จัดเต็มด้วยขนาด 5,800 มิลลิแอมป์ชั่วโมงใช้งานได้ยาวนานตลอดวันแม้จะใช้งานหนักแค่ไหนก็ตาม และยังรองรับชาร์จไว 65W รวมถึงชาร์จไร้สาย 30W ซึ่งหาได้ยากมากในสมาร์ทโฟนระดับนี้ นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์เสริมอีกเพียบ เช่นระบบสแกนนิ้วบนหน้าจอลำโพงคู่แบบสเตอริโอพร้อมระบบเสียง OZO Audio กันน้ำกันฝุ่นระดับ IP68 รองรับ Wi-Fi 7 และ Bluetooth 5.4 ครบทุกการเชื่อมต่อในโลกยุคใหม่ สรุปได้ว่า Nokia G50 Pro ปี 2026 คือสมาร์ทโฟนที่ไม่เพียงแค่ทรงพลังและทันสมัยเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การกลับมาของแบรนด์ในตำนานอย่างแท้จริง เหมาะสำหรับผู้ใช้ที่ต้องการมือถือที่ครบเครื่องทั้งการทำงาน การถ่ายภาพการเล่นเกม หรือแม้กระทั่งความทนทานและอัปเดตระยะยาว ถ้าคุณกำลังมองหาสมาร์ทโฟนใหม่ที่มีความสมดุลทุกด้าน Nokia G50 Pro คือตัวเลือกที่น่าจับตามองอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามช่อง The Smartphone Secret ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ